ประโยคที่ผมจำได้ฝังใจตั้งแต่เด็กเลยก็คือ
อ่า
กำจัดมันก่อนที่มันจะกำจัดเราแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วเฮ้ยตัดตัวนี้เพื่อมาเอาตัวนี้เนี่ย
กำจัดเราอืม
ตัวนี้มันจะช่วยเราได้เนี่ยมันจะตัดใจง่าย
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในรายการ Wealth Me Please อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะนำข้อมูลด้านการเงินและการลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปต่อยอดสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยตัวเองนะครับ สัปดาห์นี้อยู่กับคุณปิงประกิต สิริวัฒนเกตุนะครับ ผู้อำนวยการอาวุโส บลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับพี่ปิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม สัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามาขอความช่วยเหลือพี่ปิง
ครับ ครับผม
บาดเจ็บสาหัสเพราะว่าติดดอย <laughs> ไปลงทุนมาขาดทุนมาเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายก็ไม่ได้ ซื้อถั่วก็โดนหนักเข้าไปอีก
ครับ
ประสบการณ์พี่ปิงขอเอาวิธีเอาตัวรอดหน่อยเอายังไงดี
คือถ้าบอกว่าขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าเดาได้เลยว่าลงทุนแต่ในตลาดหุ้นไทย
เออ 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 ใช่ใช่ ทำไมล่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยโอ้โห
เออ เออ
หรือเราไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย
เออ
โอ้โหโดยเฉพาะถ้าเราไปเล่นแค่ห้าตัวใหญ่ของเขานะ
อ่า
แค่ Facebook Alibaba
อ่า
เอาเข้าไป Facebook Apple
อ่า ที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีเนาะ
Microsoft Amazon โอ้โหคือเฉลี่ยแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้
ขาดทุนหรือขึ้น สี่สิบเอ้ย
กำไร
กำไรเหรอเออเออ
คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ คือเงินซื้อห้าตัวนี้ไปหรือซื้อ Tesla ก็ได้
อ่า
Tesla ปีนี้คือบวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอ้โหคือก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่า
อืม อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าขาดทุนประมาณลบสิบห้า
อืม อ่า
ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่
อ่า
ก็เดาไม่ผิดว่าน่าจะอยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับทีนี้คำถามก็คือ
อืม
เราเราจะแก้ไขมันยังไงดีกับการติดลบ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอืม การลงทุน
คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นในลักษณะของการเก็งกำไร
อืม
นะครับเราต้องการผลตอบแทนในระยะสั้นอย่างรวดเร็ว
อืมอืม อืมอืม
นะครับแล้วเราไปเลือกในกลุ่มหุ้นที่อาจจะสภาพคล่องต่ำมีข่าวบวกเปิดดูหน้าหนังสือพิมพ์แล้วเราคิดว่าใช่
อ่า ครับ
อ่าเราเข้าไปปุ๊บเราโดนเขาหักหลัง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นดิ่งลงรุนแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
คำคำตอบก็คือตัดขาดทุนอย่างเดียว
อืมครับ
นะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมัน มันคาดหวังให้มันพลิกกลับมาเนี่ยยาก
อืม อืม อืม
นะครับมันพลิกกลับคาดหวังยากแล้วก็มันไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานรองรับมากพอ
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหุ้นพื้นฐานที่เราเข้าไปเก็บสะสมนะฮะหรือเข้าไปเพราะว่านักวิเคราะห์บอกว่าดีคนนู้นคนนี้คิดว่าดีเป็นหุ้นพื้นฐานสมมุติว่าเป็นหุ้นใน
ครับ
SET ห้าสิบก็ได้
ครับ
แล้วตอนนี้มันสไลด์ลงมาลบสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย
อืม
มันต้องดูว่าหุ้นนั้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มอะไร ถ้าเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ
อืม
หรืออยู่ในกลุ่มสื่อสาร กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะกลุ่มค้าปลีกกลุ่มกลุ่มที่มันยังอยู่กับเราแน่ๆเป็นบริษัทที่เขาไม่ได้ล้มหายตายจากไปจากเราแน่ๆ
อา ครับ อืม อืม
แล้วเคยเขาเคยผ่านพ้นวิกฤตหลายๆอย่างมาแล้วเนี่ย
อา
มันสามารถซื้อซื้อถัวเฉลี่ยได้
อา
นะครับ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยสมมุติเราติดลบมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์เราอยากจะซื้อถัวเฉลี่ยเนี่ย
ครับ อืม
คีย์สำคัญหนึ่งที่เราต้องพิจารณาคือการจ่ายปันผล
อือฮึ
ถ้ามันยังเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดี
อืม
แล้วเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็มีความใหญ่ของของของกิจการ
ครับ ครับ
มีศักยภาพการแข่งขันที่เรารับได้เนี่ย
อืม
เราก็สามารถซื้อถัวเฉลี่ยได้
อา ๆ ๆครับๆอือ
ซื้อถัวเฉลี่ยมันได้นะครับก็คือซื้อไปเรื่อยๆคือเวลาลบสามสิบนี่คือเริ่มซื้อได้ละ
ๆ ๆ อืม เริ่มซื้อได้แล้ว
อ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าในที่เราจะรู้จักกันดีอย่างเช่นเซ็นเทล
อา CENTEL
มินอย่างเงี้ยนะครับคือรู้อยู่แล้วว่ากิจการมันโดนเรื่องโควิด
อาๆ ๆๆ อา ใช่ๆ
นะครับปีนี้อาจจะมีปัญหา
ลงเยอะ ครับ
แต่ถ้าเรามองว่าอีกสองปีมันน่าจะกลับมาด้วยขนาดของกิจการเขาเขามีการเพิ่มทุนแล้วกระแสเงินสดเขาน่าจะยื้อสถานการณ์ไปได้เนี่ย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราซื้อถัวเฉลี่ยได้
อืม
นะครับหรือก่อนหน้านี้อาจจะมีหุ้นอะไรบ้างที่ลงในระดับแบบโอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเราไปซื้อบนยอดดอยแล้วติดถ้าเป็นหุ้นใหญ่
อืม ครับอืม
นะครับ อ่าอย่างเช่น ไอ วี แอล อ่าอย่างเช่นปูนใหญ่
เออ
อย่างเงี้ยพวกเนี้ย ไอ วี แอล ปูนใหญ่นี่คือเกินยี่สิบหมดถ้าเราจากนับจากยอดนับจากยอดนะครับ
อา อาใช่ๆๆ อัปจากยอด อา
พวกนี้คือถัวเฉลี่ยได้หมด
อือฮึอืม
อ่าเพราะความใหญ่ของกิจการเนี่ย
อืม
มันมันสามารถกลับมาได้แล้ว
อา
เราก็ได้ปันผลด้วยคำถามคือถ้าเราไปซื้อถัวเฉลี่ยพวกนี้แล้วมันยังลงอีกทำยังไง <laughs> ก็รอซื้อเพิ่มไง
อา
เพื่อเอาปันผล วันหนึ่งเนี่ยผมว่ากิจการพวกนี้ถ้า
อืม
business model มันไม่ได้แย่มากนะมันจะเทิร์นกลับมาได้บ้าง
อืมอือ
นะครับแต่ถ้าพวกหุ้นเก็งกำไรก็อย่างที่พูดในตอนต้นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะยื้อเพราะเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นหุ้นเล็กหุ้นจิ๋ว
ๆ อืม อืม ครับ
แล้วมันมีประเด็นบวกเพื่อล่อหลอก
ล้อหลอก
ล่อหลอกให้เราเข้าไปเก็ง
อา
ซึ่งสุดท้ายพอเราเข้าไปเก็งก็เช็คบิลอันนั้นก็คือตรงตามวัตถุประสงค์คนเช็คบิลแล้วไง
อา
เมื่อเขาเช็คแล้วเขาไปเลย
เจ้ามือได้ไหม? อืมไม่ได้ <laughs> เออๆ
ไม่เขาอยากหรือพูดง่ายๆคืออย่างง่ายๆสมมุติเราไปบ้านออมเงิน
เออ อาๆๆอา
อ่าผมชอบเปรียบเทียบกับพวกบ้านออมเงิน
ชัดเจน
อ่าบ้านออมเงินเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเดือนเนี้ยในแต่ละเดือนเราให้ผลตอบแทนทีนึงอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ฝากร้อยได้ได้กลับไปสองร้อยอ่ะอย่างเงี้ยภายในหนึ่งเดือนอ่ะอย่างเงี้ยนะครับเราก็อยากได้เร็วใช่ไหมเราก็เข้าไป
อืม อืมๆอือ ๆ ๆ ๆ อืมๆ อา
สุดท้ายแล้วพอเราเข้าไปแล้วอ่ะงวดนี้เราอาจจะได้งวดที่สองเราจะได้งวดที่สามเริ่มเงียบ
อืม อืม
เราก็ติดตามทวงหนี้อ่ะปรากฏว่าเขาหายไปเลยถามว่าเขาจะกลับมาจ่ายให้เราไหมไม่มีแล้วเขาก็เก็บได้ระดับหนึ่งละ
ครับ อา ครับ อืม
อ่ามีคนติดเหยื่อเขาได้ระดับหนึ่งละก็ปล่อย
อืม อือๆอืม
ใช่ไหมฮะเขาก็หนีไปเลยนะครับก็เหมือนกันอารมณ์เดียวกับพวกกลางกับพวกเล็กที่
อื
มันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไม่รู้ขึ้นไปได้ยังไงสุดท้ายแล้วเราเข้าไปตามแล้วมันเทลงมาเนี่ยความหวังที่
ม ครับๆ อืม
เราไปคิดว่ามันจะกลับมาอีกครั้งเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีนะแต่มันมีน้อยมันก็อารมณ์เดียวกับ
อืม อืม
การที่เราโดนเช็คบิลเวลาเราเอาเงินไปเล่นกับแชร์ลูกโซ่
ครับ เออ ๆใช่
เวลาเขา
ๆ
ทิ้งไปเนี่ยเขาไปแล้วไปรับเลย
ใช่
เรื่องอะไรเขาจะกลับมาจ่ายถูกไหมฮะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกลับมาแล้ว
ใช่ อ่าอ่า อ่า
เอาเงินเอาเงินใครมาให้อ่ะใช่ป่ะ
ครับอืม
เพราะเขาก็การเล่นหุ้นก็เหมือนกับการต่อแชร์ลูกโซ่นั่นแหละ
อืม
เขาก็คว้าเงินไปเลยนะครับ ไปแล้วไปรับนะครับทีนี้
อืม อืมอืมอืม
ก็กลับมาสรุปว่าถ้ามันเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กหุ้นที่มันมีประเด็นเก็งกำไรหุ้นที่ชื่อเสียงเรียงนามมันแปลกๆเนี่ย
อืม
แล้วมัน business model เรามันดูมันดูไม่ไม่น่าจะว้าวเนี่ย
อืม
ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตัดขาดทุน คนเราโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีพอร์ตเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ไม่ไม่แปลกนะ เพราะว่ากำไรอะขายทิ้ง
อืม
ถือไว้แต่ สามสิบ ถือไว้แต่ติดลบไง แล้วมันก็กลายเป็นว่าติดลบบานปลาย
เออเออเออ อ่าอ่า
มันก็เลยทุกครั้งที่ผมเห็นพอร์ตที่คนเอามาให้แก้ก็เลยไม่แปลกใจที่จะเจอแต่ตัวแดงเพราะตัวเขียวอ่ะเขาขายไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้ตอนนี้ที่เห็นนะ หลายคนที่มีตัวแดงเอามาให้ดูเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีทั้งเนี่ยแบ่งแค่เป็นสองกลุ่มเองครับ กลุ่มที่กลางกับเล็กที่เราควรต้องตัดใจกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราถัวได้
ครับ ถัวได้อ่า
แค่นั้น ครับ
คือหุ้นใหญ่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยที่ที่มีชื่อเสียงหน่อยสายป่านดีหน่อยมีปันผล
ใช่ไซส์ คือชื่อคือมีเนมหน่อย
ถัวได้ มีเนมหน่อย
นะครับ ลักษณะธุรกิจเนี่ยดูมีความหวัง
อืม
ว่ากลับมาได้
อืมอืมอืม
นะคือตอนนี้ทุกคนมันลำบากหมดแหละ แต่ว่าลักษณะธุรกิจเนี่ยน่าจะกลับมาได้นะครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีประวัติการจ่ายปันผลที่ดี
อืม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 
นะครับกำไรมันจะมีสวิงบ้างไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ
อืม
ด้วยความใหญ่ของมันด้วยศักยภาพการแข่งขันของมันเนี่ยวันหนึ่งมันจะกลับมา ดังนั้นการลบ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราเฉลี่ยเข้าไปเราก็จะเหลือแค่ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ นะครับแล้วถ้าเกิดปันผลเนี่ยมันจ่ายปีหนึ่งเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
สองปีเราก็ cover ละถูกป่ะแล้วถ้ามันลงมาอีกทำไงเราก็ซื้อเพิ่มสิครับไม่เป็นไรเลย
ครับอืม อ๋อเออเออเออครับ
ครับ
อย่างนี้ผมผมผมติดใจตรงตรง mindset ตรงนี้นิดนึงพี่ปิงอย่างพี่ปิงบอกว่าไอ้ตัวที่มีกำไรอะบางคนขายอย่างตัวผมเองอะมีกำไรขายเลยนะแต่ว่าขาดทุนอะไม่กล้าขาย
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้เราต้องปรับ mindset ยังไงให้มันถูกถูกวิธีไหม
โอ้ยผม ง่ายๆง่ายๆเลยครับก็ผมก็พูดไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำไงแต่ถ้าเป็นผมนะ
อ่า
ผมขาดทุนนี่ผมเกลียดมากเลยอ่ะผมไม่ชอบสีแดงในพอร์ตเลยอ่ะ
จริงเหรอพี่ปิงตัดขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าตัวพี่ปิง
โอ้ยมันแล้วแต่บางอารมณ์ครับ
บางอารมณ์
บางอารมณ์เข้าไปซื้อแล้วโดน สามเปอร์เซ็นต์ รำคาญแล้วเอาออก
เอาออก
เพราะว่า
อ่า
พอร์ตเนี่ยมันจะมีตัวที่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวกำไรอยู่
อืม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 
ใช่ไหมแล้วเวลามันมีสีแดงมามันมันดูหงุดหงิดไง
หงุดหงิดลูกตา
วิธีวิธีการแก้ลองง่ายๆนะครับ
เออ
ลองเปลี่ยนด้วยการลองสะสมสีเขียวดูก่อน
โอ้โหยากด้วยดิ
ก็เวลาซื้อแล้วมันเป็นกำไรอย่าอย่าห้ามใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปขาย
ยาก ยาก อ่าอ่าอ่า
อ่ะลองให้มันดูให้มันรันไป
อ่า
แล้วสักพักนึงเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราชอบว่ะ
อืมอืม
ชอบที่จะมีสีเขียวอยู่ชอบกักชอบเก็บ อะไรที่มันเป็นสีแดงเราอยากจะระบายทิ้งอยากจะตัดทิ้ง
อืม
นะครับมันจะเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นโดยธรรมชาติซึ่งอะผมมาเป็น
อืม อื
คือสีแดงเราเห็นแล้วรำคาญมากถ้าไม่ใช่หุ้นที่ฉันแบบ
ม อืม
รักมากหรือว่ามัน business model ดีจริงๆนะฮะแล้วเชื่อว่าราคามัน
ครับ อืม
bottom แล้วเนี่ยโอ้ยอยากตัดใจขายทิ้งเนี่ยแม้ว่าจะเพิ่งเข้าไปนะคือเก็งผิด
อืม อืมอืมอืม
ก็ตัดผมก็ขายโง่ๆหลายครั้งเลยขายปุ๊บมันขึ้นเอาขึ้นใหม่ซื้อไปใหม่เอาโดนอีก
อ่าอ่าอ่า
ขายอีกเอามันขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยก็ก็ก็ยังจะทำเพราะด้วยเหตุผลว่าเราไม่ชอบสีแดง
อ่า อ๋อ
ครับ แต่บางตัวถ้าทนได้ก็ทนนะครับ
อืมอืมอืมทนได้ก็ทนนะ
อืม ใช่ใช่
<laughs> เอออย่างนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งอย่าง short against port ที่ปิงอย่างอย่างบางคนบอกไอ้ให้ราคาแบบขายตรงนี้ก่อนแล้วก็มารับข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วก็ราคาดันเออเออแต่วิธีนี้วิธีนี้ถือว่าโอเคไหม
ก็ได้ก็เป็นไปได้ครับ ก็ก็เป็นไปได้ ก็โอเคแต่ว่าโดยปกติแล้วไม่ค่อยได้เจอใคร success เพราะว่าหนึ่งกว่าเราจะขายอ่ะมัน
ยากนะ
bottom ละ
อืม
กว่าเราจะยอมขายอ่ะมันต่ำแล้วไง
อ๋อเออเออใช่ใช่
นะครับขายปุ๊บมันไม่ยอมลงอันนี้คืออันนึงเลยข้อข้อเสียหายข้อแรกนะครับ
เออใช่
และและปรากฏว่า
อ่า
เอ่อเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปซื้อตอนที่มันลง
อืม
อย่างแรกนะขายเนี่ยมันเป็นจุดต่ำสุดแล้ว
อืม
และตอนซื้อเราก็มักจะไม่กล้าไปซื้อตอนลงเพราะว่ากลัวว่ามันจะต้องลงไปอีก
อืม อืม อืม
เราก็เลยจะมักซื้อตอนที่มันฟื้นตัวขึ้นมา
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ short against port
อ่า
มันจะกลายเป็น short above port เนี่ยก็คือกลับไปซื้อในจุดที่เหนือกว่า
<laughs>
short
อ๋อ
อย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็
ก็ไม่มีใครรู้เนาะ
ใช่มันมันก็เลยเป็นวิธีการที่โดยไอเดียดีแต่ทำยาก
แล้วมันมีคนทำ success ไหมพี่ปิงเรื่องแบบนี้
มันแล้วแต่บางตัวอย่างเช่นอย่างล่าสุดเดี๋ยวผมก็มีทำกับหุ้นตัวหนึ่งเป็นหุ้นอยู่ในกลุ่ม Finance
อืม
นะครับก็โหซื้อเข้าไปเนี่ยหวังว่ามันต่ำแล้วแล้วอยู่ดีก็มาเจอเรื่องของธนาคารออมสินเรื่องของแบงก์ชาตินะครับ
อืม ใช่ finance นะ
ก็อยู่ดีมันก็สไลด์ลงมาเรื่อยๆแต่เราก็ศึกษาข้อมูลแล้วว่าเฮ้ย
สายป่านก็ยังดีนะเออ
earning มันโตนี่หว่า รายได้โต earning โต
อืม
นะครับเอ่อ เอ็น พี แอล ก็น่าจะคุมได้
อืม
เอาแล้ว valuation อ่ะถ้า earning เป็นแบบนี้ที่ทางเป็นแบบโอ้โห valuation ถูกมากเลยตอนนี้
อืม
เมื่อก่อนน่ะตอนที่มันขึ้นไป ยี่สิบ สามสิบแล้วไอ้เราก็อยากจะเล่นอยู่ทุกวันเอาตอนนี้มันลงมาต่ำกว่าที่ยี่สิบแล้ว
อืม
เออว่าน่าซื้อมาก
อืม
ใช่ไหมครับแต่ราคามันสไลด์ลงมาเรื่อยๆเราทำยังไงดี
เออ
ก็ต้องเอาลดน้ำหนักไปก่อนขายไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อถ้าสไลด์ลงไปอย่างนี้มันต้องมันต้องได้ซื้อต่ำกว่านี้แน่ๆ
อ่าอ่า อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาคุณต้องกล้ากลับเข้าไปเอา ผมก็มีที่ที่ทำแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกตัวครับ
อืม คือต้องมีความรู้ด้านเทคนิคเข้ามาผสมด้วยไหม
ใช่ มันมันมันไม่เชิงมันถ้าใช้เทคนิคส่วนใหญ่เรามึน
จำเป็นไหม อ่า
ขายขายไปก่อนแล้วลงมาซื้อข้างล่างอ่ะมันมันก็มึนนะครับแต่ถ้าเป็นถ้าเรื่องนี้มันควรต้องเป็นพื้นฐาน
อ่า
เพราะว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าโมเมนตัมของตลาดกำลังแย่เราขายไปก่อน
อืม
แต่ด้วยพื้นฐานเนี่ยเรารู้แล้วแหละถ้าราคาลงมาตรงนี้ valuation มันจะอยู่ในจุดที่เราต้องเอาเนี่ยก็จะกลับเข้าเข้าไปซื้อโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องราคาไม่ได้สนใจเรื่องของ
อืม
movement ของราคาแต่สนใจเรื่องของ valuation
อ่า
ผมว่า short against port ที่ดีอ่ะควรต้องสนใจเรื่อง valuation
อืมอืมอืม
คือขายไปแล้วนะแล้วราคามันลงมาอยู่ในระดับ
อืม
valuation น่าสนใจเราก็เอาไปเอา
อืม
นะแต่ถ้าเราไปสนใจเรื่องภาพทางเทคนิคเราจะไม่กล้าเอาตอนราคามันลงเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันลงอีก
อืม อืมอ่าโอเคงั้นสุดท้ายให้พี่ปิงช่วยฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยว่าไอการจะคัดลอสหุ้นสักตัวหรือการจะซื้อถัวเฉลี่ยหุ้นสักตัวเนี่ย
อย่างเงี้ย ครับ
ตัวแปรหลักๆที่เราต้องเข้าไปดูเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง
คือ ผมเด็กๆเนี่ยผมจะจำประโยคนึงได้เป็นอย่างดีเลยมีพี่คนหนึ่งเขา
เออ
เขาเขาเรียนมหาวิทยาลัยรังเอ่อเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนที่หนึ่ง
อืม
อ่าเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนที่หนึ่งพี่เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนเก่งอะไรไม่ตั้งใจเรียน
อืม
วันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาก็โดนโดน retire
อืม
อ่าโดน retire มีจดหมายมา ผมก็นั่งอยู่กับเขาอะพี่คนนี้ไม่ได้พี่แท้ๆนะ
อืมอืม
เออเนี่ยวิมีจดหมายมาทำยังไงดีเนี่ย
เออ
พี่ผมก็อธิบายง่ายมากเลยก็ฉีกจดหมายทิ้ง พี่ผมอธิบายว่าต้องกำจัดมันก่อนก่อนที่มันจะกำจัดเรา
เราไปถึงบ้านเงี้ยเหรอหรือยังไง
เพราะว่า เพราะว่าถ้าแม่มาเห็นก็
อ่า <laughs> จะซวยนะ
ก็ ก็จะซวยได้เพราะนั้นเราต้องกำจัดมันก่อนเนี่ยประโยคที่ผมจำได้ฝังใจตั้งแต่เด็กเลยก็คือ
เออ เออ
กำจัดมันก่อนที่มันจะกำจัดเรา
กำจัดเราเหรออ่า
ดังนั้นเช่นเดียวกับพวกหุ้นแดงๆที่มันไร้ประโยชน์เนี่ย
อืม
การกำจัดมันไปก่อนที่มันจะมาทำร้ายเราเป็นสิ่งที่ต้องทำ
อืม
เพราะเราขายมันไปเนี่ยคือเราได้เงินกลับมา
อืม
พอเราได้เงินกลับมาเราก็เอาไปซื้อตัวที่มีศักยภาพ
อืม
นะครับอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานเลยเซ็งๆเลยเมื่อประมาณสองวันที่แล้ว
เซ็ง เออ
ก็มีหุ้นตัวหนึ่งหุ้นดีมากนะก็ซึมลงมาเรื่อยๆทำร้ายผมไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ทนกับมันละ
กรีดเลือดไปเรื่อย
สู้ผมทำร้ายมันแล้วผมก็เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่ง
ๆอืม
แล้วในจังหวะเดียวกันหุ้นตัวนี้ลงต่อหุ้นตัวนี้ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว เห็นป่ะมันเป็นการแก้เกมว่าผมสามารถได้คืนจากตัวนี้ทันทีจากผลขาดทุนที่เกิดจาก
เออ
อี ดี มาตลอดหนึ่งเดือน
อ่าคือระหว่างระหว่างทางเราก็ต้องมีศึกษาไปด้วยว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยสามารถสร้างผลตอบแทนให้มันชดเชยจากไอ้ที่ขาดทุนไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ ใช่คือเราจะแก้ยังไงดีใช่ ใช่เราจะทำยังไงดีเราต้องกำจัดตัวหนึ่งคือ
เออ
ถ้าเราตัดขาดทุนตัวใดตัวหนึ่งโดยที่ไม่มีแผนสองเนี่ย
เออ
แล้วมาถึงในส่วนเพียวๆอันนี้ตัดใจยากแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วเฮ้ยตัดตัวนี้เพื่อมาเอาตัวนี้เนี่ย
อืม
ตัวนี้มันจะช่วยเราได้เนี่ยมันจะตัดใจง่าย
อื
อันนี้คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะดังนั้นกำจัดมันก่อนก่อนที่มันจะกำจัดเรา
ม <laughs> เป็นวิธีคิดที่ดีเหมือนกันนะแต่ก็โหดร้ายพอสมควรเนาะ
นะครับใช่ ครับ
<laughs> โอเคได้ครับสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณพี่ปิงมากนะคร
คัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่ปิงจะพาไปเรียนรู้เทคนิคด้านการลงทุนในรูปแบบไหนหรือว่าใครที่ยังคัดร้อนไม่ได้ก็สามารถมาดูพี่ปิงไลฟ์สดทาง
ครับ
Facebook หรือว่าทางช่องทางต่างๆให้ความรู้กับนักลงทุนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ